คลิปนี้เป็นแนวทางของสิงโตทองกับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย สิงโตทองวันนี้น่าจะเข้าช่วงฮานอยนะครับ ลาวพัฒนาไม่เข้านะครับ วันนี้สิงโตทองเช่นเคยให้เด่น 257 ครับ 257 เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ